สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวเสดอนบอลเต็งทุกท่านเลยนะครับผมสำหรับบอลของเราวันนี้นะครับขอมองไปทางคู่กันเวยูไนเต็ดนะครับผมเจอกับเคอรี่ FC นะครับเรามาดูที่สถิตินะครับเคอรี่นะครับผม5นัดหลังนะครับยังไม่ชนะใครเลยนะครับฟอร์มถือว่าย่ำแย่มากๆเลยนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับ ส่วนกันเวนะครับผม5นัดหลังนะครับชนะไป4เสมอ1โดยที่นัดที่ตัวเองแพ้นะครับโดนใบแดงไปด้วยนะครับผลงานถือว่าโหดมากๆเลยสำหรับช่วงนี้2คู่นี้เคยเจอกันมาถึง2ครั้งนะครับ2ครั้งล่าสุดเคอรี่แพ้แบบสู้ไม่ได้เลยนะครับโดย2นัดรวมกันครับโดนไปถึง13เม็ดนะครับ มองว่ายังไงเกมนี้นะครับกันเวเตรียมเฮแน่นอนนะครับผมสำหรับคู่ต่อไปนะครับ มอเตอร์ฟอร์ดนะครับผมเจอกับฟินฮาร์ฟนะครับเรามาดูที่สถิตินะครับวอเตอร์ฟอร์ดนะครับผม5นัดหลังชนะ2เสมอ2แพ้อีก1นะครับ คู่นี้นะครับผมเจอกันมา3ครั้งหลังสุดนะครับฟินฮาร์ฟนะครับผมโดนขาดทั้งนั้นเลยนะครับหนักที่สุดคือ7เม็ดนะครับมองว่ายังไงเกมนี้นะผมไม่หนีสกอร์เดิมแน่นอนนะครับมองว่ายังไงเกมนี้ฟินฮาร์ฟแพ้ราบคาบอีกเหมือนเดิมนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับผมที่สนใจมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับบอกว่ามาจากช่องทาง YouTube นะครับผมเพจหรือแม้กระทั่ง TikTok นะครับเข้ากลุ่มฟรีๆกันไปเลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเรามีโครงการสร้างบ้านเราก็มีให้เล่นนะครับผมหรือแม้เพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับผมสเต็ปไม่แตกเราพร้อมที่จะแจกทุนคืนทุกท่านเลยนะครับผมแอดไลน์ JK888 ได้เลยนะครับ